รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เรา ไปอยู่ตรงข้ามดีกว่า Run. <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน
ยังไม่ว่างเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนเขาใจเย็นก่อน เนาะ
ครับผมพบกับเราครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไปครับผม
เตรียมอาหารนะครับ
ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เรามาดูหลังฉากนะครับ ก่อนที่จะเก็บมูลพ่อเสกนี่เราต้องมีอะไรล่อบ้างนะครับนี่ ดูนะครับ FC
ต้องมีของแลกเปลี่ยนครับ
<laughs> ถ้าไม่มีนี่เขาไม่ยอมให้เก็บนะครับนี่เรามีกล้วยประมาณ2
ของแลกเปลี่ยน
เครือนะครับ กับมะม่วง นี่ครับ
มะม่วงแตงครับ
มะม่วงแตงกวาด้วยนะครับนี่ เราต้องล่อไว้ก่อนนะครับ
อันนี้เป็นของแลกเปลี่ยน ทางที่ของแลกเปลี่ยนไม่ให้ เพราะเขาหวงครับ
ดูพี่แกนี่โอ้โหน้ำมันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ FC
ชิมดูก่อนลูก คุ้มค่าไหมหวานไหม
ก็เขาเรียกว่า เพื่อศึกษา และให้ความรู้เรื่องช้างตกมันนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน ในการเข้าเก็บมูลช้างตกมันนะครับ FC ก็เราไม่มีเจตนาใดๆนะครับ ที่เราทำทั้งสิ้นทั้งหลายนี่ คืออยากให้เขาสบายที่สุดใช่ไหมครับคุณตา
ใช่ครับก็คืออยากให้พี่เขาอยู่สะอาดที่สุดนะครับนี่ขนาดแค่วันเดียวดูครับขนาดไหน
ใช่ครับ แฉะหมดเลยนะครับ FC นี่
เนี่ยครับล้างอย่างดีเลยครับทันยอด
<laughs> มะม่วงหวานๆ
รางวัลเอาไปก่อนทางนี้
โอเคครับผม
ยังไม่สุกเอาไว้ก่อน
โอ้นี่ขนาดแค่ยังไม่ได้เก็บนะครับนี่
เรื่อยๆทีนี้ บอยลมบอยลมมานาบืนเนาะลาเนี่ย
เดี๋ยวตอนเก็บเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ก็ เริ่มแล้วนะครับ
ฮะ
ก็วันนี้จะเป็นตัว
สวัสดีครับ
พลายทองเงินนะครับ ส่งกำลังใจให้ห่างๆนะครับ
ลาเลย อันนี้มันเกลยังไม่ต้องมั้ง ของมันเยอะแล้ว
เรา อยู่ตรงข้ามดีกว่า <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ว่างเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน เนาะ
ถอยก่อนถอยก่อนนะครับ
เบนมวยอะไรลงเบน เบนแล้วมา เบนแล้ว ล้างต้องไปหา เบนลูกเบนล้างมา เบนแล้ว เบนแล้วเบน เบนแล้วเบน
เอาเจ๊มา
ฮะ
ทำไมกันบ้าละ
อืม
ยังไม่ค่อยพบปานะ
โอ้แฉะมากเลยนะครับ FC ถ้ากวาดส
ร้อนในอยู่กับทอยจริงๆตัวย้อนไหน
องคน ถ้าคนเดียวนี่ระแวงครับ
เยอะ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 ฮ่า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 
ดูครับ ฝั่งโน้นคุณแม่ สีทับไทยไปฝั่งโน้นไม่ได้เลยนะครับนี่ ระแวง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 ครับ
เดี๋ยวแล้วลูกเบนแล้วเนี่ย
เอาเซ็กมามาเยอะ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 นะกินกล้วยเร็วเร็วเร็ว
อี ดูเนี่ยไปยายจ้าเปรี้ยวดู
เด็กเอ้ยนี่เซ็กเซ็ก
เอ้ย
อ่ะกินกล้วยเร็ว
เบนมวย
เยอะจับเยอะเยอะเยอะเฮ้ย
เบนละเบน
โอ้โห
เบน
เอาเซ็กเนี่ย
เบนละเบน
แต่วันนี้ก็ดู
แต่พ่อไปลองในยองตัวแต่พ่อทางในยองไอ้ที่ยาเลยพ่อ ฮะ
วันนี้ออกแรงนะครับวันนี้
เบนลูกเบนแล้ว
เยอะเซ็กเยอะ
เบนมวยสู้น้องยองน้ำยาดู
เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูขมับ ให้ซูลึงนะครับ
เบนแล้วมา
ขึ้นเขียวแล้วนะครับนี่ FC
ดูเลยดูกล้องไปลองเขาต้องไปลองนะ เบนแล้วมาลูกเบนแล้วมา เบนแล้วแล้วแล้ว
เซ็กเยอะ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 
เบนแล้วแล้ว
เยอะเซ็กเยอะ เยอะเยอะ
เบนแล้ว
เยอะเซ็กเยอะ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 
อยู่ได้เนาะ
เยอะเซ็กเยอะเยอะเยอะ จัดลูกมา เนี่ยได้กองงามเลยฮะ
ในยองดีกว่า
ได้กองงามเลย
พูดตรงตัวตรงตัวสิ
เยอะเซ็กเยอะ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 กองงามเลย
งานต้องเตี้ยหน้าทอยที่ไหม ทอย โอ้โห ไม่ได้พ่อเป็นยังนอนเลย
ก็เราไม่ยอมมาเลยนะครับนี่ ถ้ากวาดคนเดียวไม่เป็นไรนะครับ ถ้าว่าเข้าสองคนนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
สองคนมีอาการ
สองคนมีอาการครับระแวงครับ ถ้ายิ่งอยู่ฝั่งนู้นเลยไม่ได้เลยนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งที่มูลเยอะๆนะครับไม่ได้เลยนะครับ
ยองยิงมาแน่เลยต้องยิงตัวยิงมาแน่เลย
เอารออยู่
งานแล้ว
ลุง
ครับผม
รออยู่ครับรออยู่
แต่กันก็ฉันจะแปะมาแน่เลยเนี่ย
ก็ที่เราเห็นนี่ ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ FC ก็เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เนี่ยมุดจงในรถต้องที่บอยตั้งใจใจกับห้องมุด มา
เด็กเอ้ยแน่แน่แน่ของแกนะ
ควานเรียนครับ
ที่เรื่องอะไรก็ทำความสะอาด
ฝั่งนี้ก็ล่อ
ฮะแน่ฮะฮะฮะ
กล้วยกับมะม่วงนะครับจะหมดแล้วครับนี่มะม่วงนี่
ของโปรดประโยชน์เยอะ
เด็กเอ้ย
เอ๊ะ
เด็กเยอะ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 
หันไปแล้วนะครับ <laughs> เวลาทาง
เย็นมอย
กีฬาทางตู้บ่
เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวล้างแล้ว
ปลาโคทางนี้
กลองอะไรก็
เดี๋ยวล้าง
ต้องขอตัวแม่นะ
มวย ล้างมา อี เท้าที่แม่ที่เท้า ล้างมา
หักเนาะหักเนาะ
เอ้ยล้างสิล้างล้างมาแล้ว
เด็ก
เอ้ยล้างมาลูกล้างมา
เด็กเอ้ย เยอะเยอะจับเลียดจะไว้
อี
จับเลียดไว้จับเลียดไว้
นี่ร่างดูเรื่องอะไร
ลากไปกี่ได้หนู ไอ้ไปจู้
อียี่ตั้งเยอะจริงๆดูนะ ถ้ามีนั่งจะจำยังมันจะอยู่ ในไปร้องนั่ง
เด็กเอ้ยไหนฮะฮะฮะไหนฮะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้แกละไว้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 ยาวไว้ยาวไว้ เดี๋ยวไว้เด็ก
พอดู
ใครที่ข้างๆเลย
เฮ้ยมา300อ่ะเรื่องอย่างนี้
หมุนเป็นนาฬิกาเลยนะครับ <laughs> โอ้ ก็ ใจร่มๆนะพ่อเสกใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆไม่มีใคร
จะต้องทำความสะอาดให้
มาทำอะไรอะไรหรอกนะครับ
มาแตะโยมไปเล่นหลังนั่งเลยตัวนี้ก็ในโยมตัวเองมาแตะที่โยม
ก็จะทำความสะอาดนะครับ ให้อยู่แบบสบายๆพ่อเสกเลย
เนี่ยพ่อผมบอก
ถ้าเวลากินก็นิ่งนะครับ เวลาถ้าเข้าสองคนนี่จะมีระแวงนะครับถ้าคนเดียวไม่เป็นไรนะครับ
บางทีจะกลับไปเรียนที่ทางนอก
เท้าเอ้ยเกลียมนะเด้อ
เด็กเยอะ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 แน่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 
หันไปแล้วครับ
บอกลูกทำพุทธเนาะ
เด็กเอ้ยแน่แน่แน่ฮะ
ปล่อยมุมทางเลยบอก เนาะ ปล่อยมุมทางเลยคือความสุขนะสุด
ลูกแค่ในคอบุญ
โอ้ออกแรงครับมันออกแรงออกแรงมากเลยครับ
เราก็ทางเลย
ใส่เตือนพยายเลน
ยิงจื้อ เดี๋ยวแล้วว้ายตู้จ้าตู้ฝักจ้าตู้
แน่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 เด็กแน่แน่
เอ๊ะ ในนี้นั่งยับไปคอบุญก่อนนะ คอที่รถแตะนะน้องนะอย่าตั้งบุญจะคอตัวเลยคอที่ในคอทำท่าคออีกทีนู้นไปยับที คอยดู เรียนไว้ อี อร่อยที่ก็นั่นไหนฮะ ต่างคนต่างอยู่ไม่มีศัตรู ล้างมาลูกไปล้างมา ล้างมาแล้ว เดี๋ยวล้างมาแล้ว อย่าล้างที่ข้างไอ้เบี้ยปล่อยตั้งทุก
นี่อันนั้นคอไปแน่นี่
โอ้ ไอ้เบี้ยจะไปในทางเถอะเนอะที่ ลาจานย่องนะตัวเป็นล่างแกว่งอะไรย่องไหน ล้างเลย ขอนะคือขอแล้วคอยพัดจะเล่นจะเล่น
ของเกียนเจ้าอะไรนี่
จริงโลก็ไม่ได้ลุงคอเลยลุง จูเออยิงให้คุณจะเป๊ะ
คอที่หอดตู้นั่น
คอเลยมันคอยีดาบจู
เอาอยู่
ตาเออบ่ตาเออ
นี่เอาไว้มาคือ
เดี๋ยวจะไปมองลุงไอ้จะบอยให้
อาเบลังลูกเบลังห้วย
จี
จริงเฮ้ย
เบลัง
อันนี้ที่น่าห่วงเราอะ
เบลังเร็ว
ฮะ
เบลัง
เด็กแน่เด็กแน่แน่
อี
เด็กเอ้ยแน่แน่แน่
มื้อนี้ มื้อนี้ที่เราจัดไอดี มื้อนี้ที่เราจัดไอดีทันที ที่เราจัดดี
โอเคจัดไหนตู้
เออเราจัดบืนทันที
เด็กเอ้ยแน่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 ฮะ
เบลังเร็ว เบมวย โอ้ย
คอลุง
ตู้ลากันอยู่กับช่องรู้
นี่ พ่อเอ้ยจูทางแม่แล้ว
ฮะ
พ่อเอ้ยจูทางแม่แล้ว
เดี๋ยวเราเรียนข้อตู้ ฮัลโหล โลข้อชื่อ
โอ้
ฮ่าฮ่า
คอยลูกคอยลูกคอยเลยลูกคอยเลย
วันนี้
คอยเลยลูกบึ้งคอยลูก ไปจีไปจี
อย่าปวดจมจะนอนฟังมึงนั่งกันนะรถกูเตอร์ตะนอเธอน่ะ ไปเล่น อ้าวลาเลยไปไหนอีนอกไหม ของแต่งชื่อกับนี้เลยป้าชื่อเลย แล้วก็เพื่อนเพียง
ทำไมวันนี้หนักขึ้นทุกวันทุกวันลุง
ครับผม
ทำไมหนักขึ้นทุกวันแท้
โอ้ตกมันแรงกว่าพ่อใหญ่เยอะเลยครับคนละอย่างเลย
แน
คอเลยลุงค่อเลยลุง คอเลยคอเลย คอเตะเลย
เอาไปเล่นแล้วก็ตึกแม่เราตึกแม่ กินแล้วกินแล้ว อี
เด็กเอ้ยแน่แน่เด็กแน่
จีละเรื่องสิ
เออน้อง
จีฮะ
จีต้องลาความรกอันเลยละ
จีจบนั่งเลยได้กี่
อืม ก็นาทีถึงเนาะ
แม่เปี้ยปืนใส่ตึกเลย
เออย่องกับโคลาเอ้ยลาเดล
ยังพุงดิเลย
เขายังตึงเลย
ฮะ
พุงเขายังตึง
เด็กเอ้ยฮ่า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 
ฮะ
หอยแค่พูด
ออกแรงครับออกแรงมากเลยทำไมเริ่มจะ เข้ายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ทำให้เขาชินไม่เหมือนจะชินเลยเนาะ ฮะลุงไม่ชินเลยเนาะ
เห็นล้อเขาตกเยอะแล้ว
ที่เราทำนี่เพื่อฝึกเหมือนจะฝึกเขาด้วยนะครับ FC แต่ว่า ฝึกเหมือนยิ่งฝึกยิ่งยุนะครับนี่
ไม่ชินหรอก
เหมือนยิ่งฝึกยิ่งมานะครับ ก็สำคัญคือเขาตกมันแรงนะครับ
จำอะไรไม่ได้เนาะ บ้าคลั่งแล้วเนาะ
ตกมันแรงมากเลยนะครับนี่
เราก็ต้องทำความสะอาดออกไง เพราะว่ามันทำให้แฉะมันจะเป็น
ฉลา
เท้าเปื่อยเท้าอะไรอีกเราต้องทำความสะอาดออก
ใช่ครับ ก็ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน
ครับผม
ครับผม
ถ้าเราไม่เคลียร์ออกมันก็จะทำให้เท้าเปื่อยรักษายากอีก
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าน้ำมันเป็นกรดอยู่แล้ว ต้องทำความสะอาด
ผมจะซูมให้ดูนะครับ ออกแรงนะครับนี่ขมับนะครับนี่ เต็มขมับเลยนะครับ ดูลึงครับลึง ขึ้นเขียวขึ้นขาวแล้วนะครับนี่
ต้องล่างไปที่ทางที่เราอยู่ด่านที่ตัวก็นอนด้วย ที่เรา
ล่อจะล่อไปฝั่งโน้นอีกนะครับนี่ คือเราจะกวาดฝั่งนี้นะครับ
แต่ไปไหนจุง เขาคือมันจะงัดตั้งไอ้จะงัดตัวแต่ตายบอกว่าต้น
ครึ่งชั่วโมงนะ
เราไม่ไปแต่ของมาช่วย
พ่อใหญ่ออกแรงไหมครับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ออกไม่แรง
พ่อใหญ่ออกไม่แรง
ไปตัดหญ้ายังไม่สนใจอะไรเลยเนาะ
ไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ชิวๆเลย
ชิวๆไม่สนใจ
เคยไปตบไหม
ออกมันไปตบหรอก <laughs> สนใจอยู่แต่สนใจน้อยกว่านี้ไงแบบไม่มีอาการสนใจเท่าไหร่
อันนี้คือ สนใจมากเลยเนาะ
อันนี้สนใจคน
สนใจคนอย่างเดียวเลยนะครับ เรียกบางครั้งก็ไม่ยอมจะไปให้นะครับ เหมือนยิ่งฝึกเหมือน ไม่ฝึกเนาะ เหมือนเข้ายาก
ฝึกไม่ได้หรอกช้างตกมัน แต่มันต้องทำตามหน้าที่
ครับผม
ที่เล่นในคอแห้งยี่เป็นไม่ถึง
ก็เราอยากให้ ความสะอาด
ถ้าเราไม่เอาก็ยังว่าอะไรอันตรายเพราะว่ามันติดเชื้อ
บางคนเขาว่าทำไมไม่ปล่อยไว้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับไม่ได้เลยครับ
สกปรก ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันช้างดูครับมันกร่อนแค่ไหน
ใช่ครับ
ขนาดเวลาหายตกมันนี่เนี่ยมันลอกหมดนะครับ
ขาลอกหมดนะขาลอกหมดนะครับ
ขานี่ ขามันลอกด่างหมดนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับน้ำมันแรงครับ
เราจะอยากเสี่ยงไปเข้าเอาชีวิตไปคลาดทำไมครับถ้าไม่กลัวเขาเป็นอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งนั้นแหละครับผมต้องเข้าใจนะครับ
ต้องเข้าใจครับ
ครับผม
ก็ ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน
ใช่แล้วถูกต้องแล้ว
ครับผม เราก็ไม่มีเจตนา
ไม่ได้มีเจตนาใดๆครับผม
เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาอยู่แล้วนะครับ
มันมีหลายเชือกแล้วกรณีที่ไม่เอาออกเนี่ย ช้างเนี่ย
บางเชือกนี่พื้นอาจจะหลุดได้นะครับ
ขากุยเลยอะ โอ้หลุดเลย
พื้นหลุดเลยนะครับ พื้นขานี่นะครับ หลุดเลยนะครับ
เราก็ทำคลาดออก ได้ตามได้เท่าไหร่เอาแค่นั้น
ยาวๆคือเราไม่ฝืนมาก
ใช้ไม่ฝืนมากถ้าเขาให้คลาดให้สวยงามก็ดี
ครับผม
ถ้าได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น
ก็เอาแค่พอประมาณ
ถูกต้องแล้วครับ
เอาแค่พอประมาณนะครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปคลาดตรงนี้ครับ
คือ ฝั่งนี้ก็ พ่อไม้จะกวาดนะครับ ฝั่งนี้ กวาดแล้วนะครับ ก็รอไม้ฝั่งโน้น คือเราจะกวาดฝั่งนี้นะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะตึงมากเลย สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยครับวันนี้ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ FC ก็ขอให้พ่อเสกใจร่มๆนะพ่อเสกนะ ฝั่งนู้นก็ล่ออาหารนะครับ เชือกเดียวนี่ กินอาหารไป3อย่าง4อย่างแล้วนะครับ ทั้งมันแก้ว ทั้งกล้วย ทั้ง อ้อย ทั้ง มะม่วง โอ้ หลายอย่างหลายอย่างครับ คุณจะบุญเทินก็ลุง คุณจะเทินบุญก็ นี่ครับ เราต้องย่องย่อง
เร็วมากนะครับถ้าเขามาเนี่ยเร็วจริงนะครับผม ต้องหลบเลยนะครับ
<laughs>
หลบนี่ไม่ใช่อะไรครับหลบกลัวว่ามันจะมี
ชนเสา
เศษอะไรมากระแทกใส่ตาใส่อะไรนะครับผม เพราะว่าบางทีเขามาเร็วมากเหมือนพายุเลยนะครับ
ใช่ครับ ขนาดมัดสองขา
ใช่
เร็วเป็นจรวดเลยนะครับ FC
ที่ป้องกันอันตรายก็คือกรณีที่เขามาเนี่ย เราต้องหลบครับเพราะว่าถ้าโซ่หลุดมาเนี่ยคุณ ไม่มีที่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ระยะเผาขนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเรื่องเล่นๆนะครับผม
ลูกคอเอง มองไม่ลง
อ่ะ
ลูกคอเอง
เขาช้า ไอ้มุสมังมาคุณ
เดี๋ยวระวังตัวคอเฮ้ยนางจ่า มาเร็วมา มีแต่ของดีๆเลยของดีๆเลย
คุยมาเตือนลุง คุยมาเตือน
อีเนาะ นะ
น้องจู้เลยสิ น้องจู้พอละวะไอ้ไม่ได้เฮ้ย
เออกินให้พออะไรดิ
ก็
เดี๋ยวไปยิงไปแล้วเฮ้ย
ไม่ฟื้น
คืนแล้ว
<laughs> ไม่ฟื้นแล้ว คือเตรียมพุ่งตลอดเลยไม่เอาแล้ว
โอ้ เหงื่อแตก
งานอย่างนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำเร็จรุ่ล่วงนะครับแค่พอประมาณ
พอประมาณ
นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วง ก็เราก็ไม่ฝืนนะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับพ่อเสก